หวัดดีจ้า ดงทองฟาร์มจ้า มื้อนี้ดงทองฟาร์มจะมาเล่าเรื่อง ควายกินยาฆ่าหญ้ารักษาอย่างไร เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับดงทองฟาร์มจ้า และตกมามื้อนี้ เกิดขึ้นกับพี่สาวจ้า เพิ่นเอาควายเป็นลามใส่นา คนอื่นที่เพิ่นบ่ฮู้เนาะ ไปลามใส่ไปเลี้ยงใส่อยู่สามมื้อไปลามใส่ เพราะว่ามันเป็นยาดูดซึมยาฆ่าหญ้าค่ะ คือว่าหญ้านี่มันจะ มันจะแหมซ่า เลี้ยงซ่าเพิ่นก็เลย พาไปเลี้ยงโดยเพิ่นบ่ฮู้ มื้อที่สามเพิ่นเห็นหญ้าเพิ่นเห็นหญ้าเปลี่ยนสี เพิ่นเลยโทรถาม โทรถามเจ้าของนาเจ้าของนาเพิ่นว่า ฉีดยาดูดซึมมาสั่นจ้า เพิ่นเอาไปเลี้ยงใส่สามมื้อ แล้วเพิ่นก็เลย พี่สาวเลยโทรมาบอกมาเว้าสู่ฟังให้ไปเบิ่งควายให้ ก็เลยได้ไปรักษาจ้ารักษาแบบประสบการณ์ที่เคยรักษาควายเจ้าของมา ความรู้ก็ได้มาจาก อาจารย์สันดาฟาร์มเพิ่นพารักษาจ้า ขั้นเริ่มต้นถ้าเฮาว่าท่านมียาเนาะจ้าบ่ท่านมียา เฮาก็ต้องเอาถ่านไฟที่เฮานึ่งข้าวหุงข้าวในบ้านเฮาจ้า ทุบแหลกๆตำแหลกๆตำแหลกๆตำแหลกละเอียดแล้วก็มาผสมน้ำถ้าตัวใหญ่ถ้าควายตัวใหญ่ ประมาณยี่สิบช้อนโต๊ะจ้า ถ้าตัวเล็กเฮาก็ลดลั่นตามปริมาณไปเนาะจ้าให้เฮากรอกได้หลายเท่าใดเฮาก็ให้กินได้เพราะว่า ถ่าน ถ่านหุงข้าวบ้านเฮาเนี่ย มันจะบ่มี บ่มีอันตรายหยังต่อควายเนาะจ้าแต่ว่ามันไปซอยดูด ไปซอยดูดซึมยาออกจากลำไส้จากร่างกายที่เขากินเข้าไปจ้าสารพิษที่เขากินเข้าไป แล้วเขาก็เตรียมมะขามเปียกกรอกมะขามเปียกน้ำจ้า เพราะถ้าเฮามียาเฮาก็ฉีดยาเนาะจ้าแต่ว่าบังเอิญว่า ยาของดงฟาร์มยังยังยังมีจ้า เพราะว่ายาดงทองฟาร์มสั่งมาไว้หลายสั่งมาตอน ตอนที่ควายเจ้าของประสบเหตุเนาะจ้าแล้วมาประสบเหตุกับควายพี่สาวก็เลยเอายาที่เคยสั่งมา เอามาใส่จ้า ตัวใหญ่เฮาก็ใส่ยี่สิบ ซีซี ตัวน้อยเฮาก็ลดลั่นไปตามน้ำหนักเนาะจ้า เฮาก็ฉีดยา ตัวละเข็มละเข็ม มานี่มื้อวานนี่ไปฉีดแล้วมื้อนี้ก็ไปฉีดให้อีกจ้าตัวละเข็มละเข็มแล้วก็ กรอกถ่าน กรอกถ่านกรอกมะขามเปียกจ้า คือว่า เฮาหูว่าควายเฮาไปกินยาฆ่าหญ้า ถ้าเฮาบ่รักษาเขาก็จะ ป่วยปีไปเรื่อยๆผอม โซไปเรื่อยๆถ้าควายท้องก็แท้งจ้าแต่บังเอิญดีอยู่ว่าควายคอกของพี่สาวบ่มีตัวท้องเนาะจ้า มีตัวใหญ่ที่เป็นแม่ แม่ควายอยู่ตัวหนึ่ง ควายแม่นางน้อยตัวหนึ่งนอกนั้นควายน้อย เจ็ดแปดเดือนสองตัวจ้ามันจะเป็น ควายแม่ใหญ่ตัวเดียว เขาก็ได้ทำ ทำการรักษาแบบเขาเคยมีประสบการณ์มาจ้า เพราะว่าแต่ก่อนดงทองฟาร์มเกิดกับตัวเองเลย ก็เลยได้ประสบการณ์ตกมามือนี้ก็เลยได้ใช้ประสบการณ์นั่นเป็นประโยชน์ กับพี่สาวจ้า ก็ไปฉีดยาให้สองมือแล้ว ถ้าเขาบ่รักษาถ้าสมมุติกินหลายเนาะจ้าอาการของควายกินยาฆ่าหญ้าเนาะจ้าถ้ากินหลาย เขาก็จะน้ำลายปูมปากขี่ไหลโตสั้น ถ้าถ้ากินบ่หลายเกินก็จะบ่ทันออกอาการภายในมือสองสามมือเนาะจ้า ก็จะเป็นอาทิตย์จังค่อยออกอาการ อันนี้มันเป็นยาดูดซึมมันก็สิออกอาการซ่า พี่สาวไปเลี้ยงใส่ ลามใส่ให้น้าเพิ่นที่ขีดคันแท้น้าขีดตามให้น้าเพิ่นเพิ่นเลี้ยงอยู่สามมือจ้าซัวซัวหญ้าสีแหมสีเปลี่ยนสี เพราะตาหูเฮากับฟ้าวรักษา เฮาก็ถ้ามาอัปเดตอาการควายเนาะจ้าเดี๋ยว สิพาอัปเดตอาการควายที่เฮาไปรักษาให้เบิ่งเรื่อยๆจ้า เฮาก็จะฉีดยา แต่ว่าเฮาบ่แม่นหมอเนาะจ้า ก็บ่สามารถสิบอกได้ว่ายาตัวนั้นตัวนี้ แต่ว่าก็ที่รู้มาก็คือว่า อาจารย์สันดาฟาร์มบอก ให้รักษาแบบซี่แบบซี่เนาะจ้าก็เลยได้ความรู้จากอาจารย์สันดาฟาร์มมา ก็ขอบคุณ ขอบคุณอาจารย์สันดาฟาร์มขอบคุณประสบการณ์เจ้าของที่เจอมาแล้วได้ซอยเหลือพี่สาวเนาะจ้า ถ้าเขาบ่มีประสบการณ์ เขาก็จะเฮ็ดบ่เป็น ถือกับตัวเองก็เฮ็ดบ่เป็นได้แต่ จักสิเฮ็ดจังใด ความมันประสบการณ์ ทุกอย่างที่เฮาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเฮาจะต้องพยายามเรียนรู้ไว้จ้า ฉีดยาบ่เป็นเฮาก็ศึกษาเรียนรู้ คือว่า ศึกษาเรียนรู้ให้ฉีดไว้เป็นแล้วก็มี มียาประจำคอกไว้จ้า ยาแก้แพ้จังเสียเฮาต้องมีประจำคอกไว้ยาแก้ไข้ แนววัดไข้ สายวัดน้ำหนัก เพราะว่า ยาแก้แพ้นี่สำหรับ งัวควายแพ้หยังเฮาฉีด ทันมันก็บ่เป็นหยังเนาะจ้าสมมุติว่า ควายเฮาถือ สัตว์มีพิษ ถือสัตว์มีพิษกัด เฮาก็จะช่วยเหลือซอยทันถ้าเฮาฉีดยาเป็นถ้าถ้าเฮามียา แก้แพ้ไว้ในคอกประจำบ้านเฮาเนาะจ้า หอยคันกัด ฉีดเข็มเดียวยุบเบิดเลยจ้า ประสบการณ์โดยตรงมาเลยแต่ก่อนบ่ฮู้ว่ามีบักหอยคันควายเป็นลงนอน ควายนอนน้ำบักหอยคันเป็นตุ่มเต็มโต เป็นตุ่มขึ้นเม็ดใสๆแตกจ้า ยาแก้แพ้เข็มเดียวยุบหายเลยจ้า เขาจะต้องศึกษาพยายามศึกษาฉีดยาให้เป็น ซอยเหลือตัวเองให้ได้สิ่งเล็กๆน้อยๆบ่สมควรถึงมือหมอเขาก็บ่ต้องได้โทรหาหมอนะจ้า บางครั้งเขาโทรหาหมอ เพิ่นก็บ่ได้ว่างมาทันใจเด้จ้าเขาจะต้อง เขาจะต้องซอยเหลือ ควายเฮางัวเฮา ให้ได้ทันท่วงทีด้วยมือตัวเอง ดงทองฟาร์มนี่ศึกษามาจาก YouTube วิธีฉีดยากะเรียนมาจากอาจารย์สันดาฟาร์มเพิ่นสอน เพิ่นสอนตอนควายเจ้าของประสบเหตุจ้า เพิ่นเมตตาสอนวิธีฉีดยา วัดจากหูไปคืบหนึ่งนะจ้า ช่วงคอช่วงมีเนื้อหนังช่วงคอ วัดจากหูลงไปเป็นคืบเขาก็ฉีดฉีดลาย ลายแถวตรงไปตามลำตัวเนาะจ้ะ มันจะเป็นเนี่ยคอ อ่อนๆนิ่มๆมันจะฉีดยาได้ตรงนั้น เกิดเหตุหยังขึ้นเฮา ซอยเฮามี เข็มมียาเฮามี หยังไว้ประจำคอกเกิดหยังขึ้นเฮาก็ซอยซอยทันจ้ะ คำแล้วเอาควายเข้าคอก เข้าคอกแล้วก็เอาเฟียงสิเอาเฟียงใส่คอกให้จ้า เพราะว่าเฮาออกไปเลี้ยงข้างนอกหักตาเข้ามา ไปแห่หญ้าข้างนอกก็อิ่มจน อิ่มนอนน้ำขึ้นคอกแล้วก็เอาเฟียงอัดไว้แล้วก็ปิดอูดอูดยุงแล้วก็ปิดมุ้งจ้า เอาไฟใส่เอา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 เฟียงใส่ในกับปีบจ่อหู ไฟจูดยางไล่ยุงในคอกออกจ้า นี่คืน ดงทองฟาร์มเห็ดประจำทุกมือไล่ยุงแล้วก็ปิดคอกเอาหญ้ามือใดมีหญ้าสดก็เอาหญ้าใส่คอกให้ มือใดบ่มีหญ้าเขาก็เอาเฟียงใส่ให้ ถ้าเขามีความรู้เล็กๆน้อยๆพอซอยเหลือควายเจ้าของได้ก็จะเอาตัวรอดได้เนาะจ้าเวลาฉุกเฉินมาเนาะจ้า เป็นสัตว์มีพิษเขาก็ฉีดยาแก้แพ้ได้ทันก่อนเขาสิโทรหาหมอเขาก็ต้อง ซอย ซอยงัวควายของเขาสะก่อน ถ้าเป็นหนักเป็นร้ายเขาก็จังค่อยโทรหาหมออันใดที่เขาเฮ็ดบ่ได้ซอยบ่ได้เขาก็จำเป็นเขาก็จังโทรหาหมอเนาะจ้า คลิปนี้ อี พี นี้ ก็ออกมาเว้าเลียงรักษาควายกินยาฆ่าหญ้าด้วยประสบการณ์ตัวเองเนาะจ้า คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละจ้าขอบคุณหลายๆผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ดงทองฟาร์มเนี่ยเด้อจ้า ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ